สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ อ้อมเบรกทันที หลังแท่ง โพสต์ส่อแวว อ้อม พิยดากับแท่ง ศักดิ์สิทธิ์ หลายคนคงจำกันได้ดีสำหรับนางเอกตลอดกาลอย่างอ้อม พิยดาอัครเสรณี ล่าสุดเจ้าตัวถึงกับต้องเบรก หลังแท่ง ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง ส่อแวว อยากมีแฟนแล้ว งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนๆ ต่างอยากรู้กันเลยทีเดียวว่า ครองตัวเป็นโสดมาอย่างยาวนานสำหรับแท่ง ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง เจ้าตัวไม่เคยเปิดเผยเรื่องความรัก และไม่ว่าจะสืบหากันเท่าไหร่ ก็ไม่เคยพบว่าเจ้าตัวนั้นแอบซุ่มคบกับใครอยู่ แต่เมื่อไม่นานมานี้ทางด้านแท่ง ศักดิ์สิทธิ์กลับโดนนุ้ยสุจิราแฉว่ามีคนที่ชอบแล้วนั่นก็คือน้องมิวส์ ออนพัสยา หลังจากที่ทั้งคู่ได้พบกันที่กองละครเรื่องผู้ใหญ่สันกำนันศรีซึ่งทางด้านแท่ง ศักดิ์สิทธิ์ก็ถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียว ก่อนจะยอมรับว่าน้องเขาตรงสเปคจริงๆ ล่าสุดแท่ง ศักดิ์สิทธิ์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมข้อความเอาไว้ว่า สงบเรียบร้อยพูดน้อยน่ารักพอไหวไหม ซึ่งงานนี้ทางด้านเพื่อนซีอย่างอ้อม พิยดารีบเข้ามาเบรกเอียดเอียดเอาไว้เลยว่า ไม่ต้องมีใครสมบัติให้หลาน โอเค ซึ่งทางด้านแท่ง ศักดิ์สิทธิ์ก็เข้ามาตอบกลับแบบติดตลกเอาไว้ว่า จะฮุบสมบัติชั้นท่าเดียว อิแม่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิป ข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ